วันนี้จะมาทำยำกุ้งแห้งนะคะ ก่อนอื่นก็ ต้มกุ้งแห้งนะคะให้เดือด ถ้าเป็นกุ้งแห้งที่ไม่เค็มมากก็ต้มแค่พอเดือด แล้วเดี๋ยวเราก็ จะกรองเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็รอให้กุ้งเย็น แต่ว่าถ้ากุ้งแห้งไหนที่เค็มมากหน่อยก็ต้มสัก สิบห้า นาที อันนี้เป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่คุณภาพดีไม่เค็มก็จะต้มแค่พอเดือด
เสร็จแล้วก็ รอให้กุ้งแห้งเย็นนะคะ เมื่อเอากรองน้ำออกแล้วนะคะ ก็จะได้กุ้งที่มีความ นุ่มลงนิดนึง แล้วก็ไม่เค็มมาก นี่นะคะ มันก็จะมีความนุ่มๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ นิ่มซะทีเดียวนะคะ จะได้มีความหวานในกุ้งแห้งคงอยู่
กุ้งแห้งเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันน้ำยำเนี้ยก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บสักประมาณ สาม ช้อนชา น้ำมะนาว สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ช้อนนี้เลย แล้วก็น้ำปลาประมาณ สอง ช้อน น้ำกระเทียมดองอีกเล็กน้อยนะคะ พริกนี่อาจจะมีความดำเพราะว่าแช่ฟรีซเอาไว้อะค่ะ แล้วก็มีกระเทียมโทนนะคะ ดอง แล้วก็ หอมแดง ขิงซอย ตะไคร้นะคะ ก็มา ใส่น้ำใส่เครื่องกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาคลุก ใส่ไปเลย ก็น้ำยำก็จะมีออกรสหวานเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายำกุ้งแห้งควรจะมีรสหวานนะคะ เดี๋ยวก็มาคลุกเลย คลุกเคล้าเรียบร้อยก็ชิมนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม แล้วก็มีความหวานในตัวกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงที่เป็น เครื่องยำตามชอบเลย อันนี้เดี๋ยวจะเติมหอมแดงกับ ตะไคร้ลงไปอีกหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องน้อยกว่ากุ้ง อันนี้เป็น ยำกุ้งแบบที่แบบจัดเต็มมากๆนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ อร่อยมาก